สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ด เอ่อ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ เดี๋ยว หาแนวทุบก่อน อันนี้คือตีนไก่นะคะ ยั่วๆ ตามเครื่องก่อน อันนี้สูตร กระบอกเมนสูตรหรอกวะ ตาม ข่อยเด้อ แล้วแต่คนชอบ สูตรตามใจฉัน เกลือ โอ้ย เค็ม อันนี้คือผงนัวนะคะผงชูรส ผงโซรสผงแสบผงนัวขาดไม่ได้ อันนี้คือรสดี ใส่นิดหน่อย โอ้ยตาย แล้วก็ใส่ ตีนไก่ลงไป อยากกินยังก็ต้องเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอก โอ้ย อยากอะไรก็ต้องทำกินเอง บักเคเลน บัก นี่คือบัก มะเขือเทศคือหรือบักเคเลนนะคะ ทุกเจ้าอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ช่องวิเศษอุดร Channel เนี่ยเด้อค่ะอย่าลืมสนับสนุนกันเนี่ยเด้อ เราก็รอให้มัน เดือดสุก เป็นตั้งแต่ซุมเจ้าอยู่ดีสบายบ่ อยากเมื่อเมืองไทยก็เมื่อบ่ได้ย้อนติดโควิดโอ้ยเบื่อละนายหลาย เฮ้ย คิดฮอดบ้านก็คิดฮอด ใส่ลงไป แล้วก็ปิดไฟไว้เอ้ยไปปิดฝาไว้โทษโทษเราผิด รอรอรอ อย่าลืมเด้อกดแชร์กด ไลค์กด subscribe ให้ช่องวิสิต อุดร Channel เนี่ยเด้อจ้า พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้า